3เหตุผลสำคัญนะคะ ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีความสุขครูอยากจะบอกว่าเหตุผลที่1นะ คนส่วนใหญ่มักจะเซเยสเพื่อความต้องการของคนอื่น สามีลูกภรรยา พ่อแม่ คนรู้จัก คุณโอเคเซเยสหมดเลย ใครต้องการอะไรใครอะไรยังไง คุณเอาตัวเองไว้สุดท้าย มันเลยทำให้คุณไม่มีความสุข ครูไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะ ดีค่ะ แต่เปลี่ยนนะคะ เอาตัวเองเป็นบุคคลสำคัญอันดับแรก คุณมีความสุข คุณล้นเหลือแล้ว คุณถึงจะเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ แต่ส่วนมากมักจะทำเพื่อคนอื่นก่อน แล้วเอาตัวเองไว้ทีหลัง มันจึงทำให้คุณหมดพลังก่อนที่จะไปถึงตัวเองนะคะ และเหตุผลข้อที่2นะคะ คนส่วนใหญ่มักจะเอาความสุขไปฝากไปแขวนไว้กับคนอื่นสิ่งอื่น ซึ่งครูอยากจะบอกว่าทำไมล่ะคะ ความสุขไม่จำเป็นจะต้องรอคนนั้น รอคนนี้ รออย่างนั้นรอเราสามารถเสกสร้างผลิตความสุขให้ตัวเองได้เลย โดยไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ และเหตุผลข้อที่3ที่ไม่มีความสุข เพราะคุณไม่เคยฟังเสียงภายในตัวเอง ฟังแต่คำพูดและ